นี่ที่ใบเตยพูดมาคือคุณหมอเลยรู้ป่ะ
ได้ดีได้ดี
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ดูแลเอาใจใส่ได้ด้วยมีความรู้คอยบอกคอยสอนเราได้ทุกอย่างด้วยเอาเบอร์คุณหมอไปไหมฮะ
ผม โอ้โห ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตถามหมอก่อนนั่งเก่งมันหมดเลย
ไม่เป็นไร
EFM จันทร์แมน แมนแมนคุยกันครับ
คุณไอซ์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดนี่ยังเรียนอยู่ปะคะ
ครับผม
เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ
หูยเก่งจังเรียนอะไรอยู่ครับ
โอ้เก่งอืม
ขอบคุณค่ะเรียนปริญญาตรีค่ะ
ตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดต่อปริญญาตรีถูกต้องนะครับ ไม่น่าจะเรียนมสามแล้วนะครับครับครับ
<laughs> นะ ครับผมครับผม เกรงใจที่ถามเลยนะครับ
ครับครับผมนี่คือโสดมานานหรือยัง
โสดมาประมาณสามปีแล้วค่ะใช่ค่ะส่วนมากก็
แล้วไม่มีใครเข้ามาแอลมาจีบบ้างเหรอ
มีค่ะแต่ส่วนมากจะแบบคุยเลยก็ไม่ได้คบแล้วก็จะเป็นพวกลูกค้ากับแขกรับเชิญนะคะบ่อยมาก
ลูกค้ากับแขกรับเชิญคืออะไรวะ
ทำรายการทีวีเหรอฮะหรือว่าทำทำอะไรอยู่ฮะ
เออ
อ๋อหนูเป็น sales marketing ค่ะ
โอ
โอ้้
เก่งจัง
sales market เราโสดเนี่ยเราต้องการเพื่อนใหม่แบบไหน
อืม
สเปคหนูไม่ตายตัวหนูคลั่งรักนะก็คือทุกคนไม่สามารถห้ามหนูได้
อืมยังไงอะ
ปีใหม่คริสต์มาสวาเลนไทน์วันเกิดหรืออะไรที่เกี่ยวกับเขาอ่ะ
ครับ
หนูจะมีของขวัญไปให้ตลอดถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากได้ก็คือไปทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเคยเปย์คนคนหนึ่งจนจนเพื่อนห้ามอ่ะแบบมึงมึงจะเปย์มอเตอร์ไซค์ให้ชายคนหนึ่งไม่ได้นะ
อือหือ
ครับ
เดี๋ยวหนูอายุยังไม่ยี่สิบเอ็ดหนูเปย์มอไซค์ให้ผู้ชายแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้โหสายเปย์เว้ย
นี่คือแฟนคนเก่าใช่ปะ
คนคุยนี่แหละพี่
คนคุยเฉยๆฮะ
โอ้โห
ใช่คนคุยเฉยๆเลย
ที่บ้านขาดมอไซค์ไปซื้อของไหมล่ะ
โอ้โหเฮ้ยหนู
สี่สูบเราดูจัดอะไรให้เขาคะ
เออหรือหรือสูบเดียวคะ
ก็แบบมอเตอร์ไซค์ธรรมดาค่ะพวกฟีโน่เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าไว้ใช้งาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ธรรมดาฟีโน่ก็ไม่ได้ว่าถูกนะ
ใช่
ใช่
หลายหมื่นนะ
มันเกิดเหตุการณ์ไปซื้อมอไซค์ได้ไงพอจะเล่าได้ไหม
หนูอะทำงานอยู่บริษัทที่บางซื่อเขาเรียนอยู่บึงพระจอมอะค่ะมันใกล้กับที่ทำงานเราเราก็ไปหาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วมันมีผลที่ว่าหนูอะขี้เกียจเดินไปห้องเขา
แถวบ้านพี่ อืม
อืม
เพราะว่าหนูมันไกลหนูเลยบอกว่าเดี๋ยวหนูซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ไหมไม่ได้ไม่ต้องเดินเหนื่อย
โอ้โห
หนูไม่ซื้อใช้เองแล้วหนูขี่ไปหาเขาแล้วครับ
ใช่จะง่ายกว่าไหม
ๆมันก็ง่ายนะพี่แต่เราไม่อยากขี่อะเราอยากให้เขาขี่อะเราอยากให้เขาขี่อะ
อืมโอ้ย
หมายถึงมอไซค์เหรอครับเนี่ยที่พูดออกมานะ
ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ หนูอย่ามาพูดสั้นๆห้วนๆกับพี่แบบนี้นะคะครับผมพี่คิดดีไม่ได้เลย
อ่ะเราเป็นสายเปย์ถ้าเป็นแฟนแล้วเนี่ยทุกวันสำคัญอะไรก็แล้วแต่เข้าพรรษามาฆบูชานี่เรานับด้วยไหมคะ
อืม
อันนี้ไม่นับค่ะ
ไม่นับนะโอเค
ครับผม เดี๋ยวไว้จะจีบส่งกันนะฮะ
ไม่นับค่ะไม่นับ
ไม่เอาไม่ขอโทษขอโทษขอโทษเนี่ยไม่ได้มา ขอโทษผมขอโทษครับผมขอโทษตรงนี้ด้วยครับขอโทษครับลืมไปว่าน้องก็ไม่ห้ามด้วยวันนี้เพื่อนไม่อยู่ด้วย
เดี๋ยวนี้
เออ
สงก็พีค
ครับ
ม่วงทั้งวัดเลย
อาร์ต
ครับผม
ครับผมกลับมาเรื่องคุณไอซ์ต่อดีกว่านะครับรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยพอจะบอกได้ไหม
หนูชอบผู้ชายตัวสูงสักร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปอะค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนอ้วนเตี้ย
เฮ้ยสบาย
อ๋อหนูเป็นคนตัวเล็กใช่ไหม
อ๋อตัวเล็กหน่อยอ่ะ
ชอบคนที่เหมือนแบบแต่งตัวสุภาพให้เกียรติเราแล้วก็ไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบเห็นแล้วตายตรงนั้นเลยก็คือหนูหนูพูดได้ไหมอะ
ตุยไปเลย เดี๋ยวจะใจเย็นนะอย่าให้เหมือนรายการพี่หนุ่มนะครับผมผมจำคำถามแบบนี้ได้ไม่หยามนะครับ
คือนักเรียน
อ่ะไอ้ลองดู
คือนักเรียนนายร้อย
อ้าวก็โอเคเนี่ย
อ๋อเราใส่ในร้อย
คือถ้ามันได้ก็ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไร
เหมือนแพ้คนในเครื่องแบบอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะแต่จะขอเป็นนักเรียนนายร้อยนะ
คือจังหวะเห็นเขายืนรอรถเมล์แล้วตัวตรงๆนี่คือใจระทวยเลยใช่ไหมฮะ
เข้าใจได้นะ
ไม่ไม่ค่ะ
ครับครับ ผมสงสัยมานานแล้วนะการยืนรอรถเมล์รอรถเมล์ของเขาเนี่ยคือ เขามองตรง
เออ
มึงเห็นป้ายรถเมล์ไหมเนี่ย
<laughs> เขาเขาก็ต้องเหลือบบ้างสิเว้ย
ว่าสายไหนมาแล้วอ่ะ ยืนกันแบบ
ยืนตรงจริง
ใช่เพราะถ้าเกิดสายที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะบอกเพื่อนไงว่าเฮ้ยไปก่อนนะมึงเงี้ยมันจะพูดยังไงวะ
เออ เห็นเมื่อผ่านแล้ววิ่งตามเอา
ไปก่อนนะปฏิบัติเนี่ยเหรอ
โอ้โหยืนเป็นชั่วโมงอ่ะ
ที่ไม่ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบผู้ชายที่เหมือนแบบเอาเปรียบเราอะพี่รู้ว่าเราอะสายเปย์ใช่ปะแล้วแบบจะมาขอนู่นขอนี่ขอนั่นเราอะไม่โอเคเลย
ครับ อ๋อจะมาหลอกหลอกแดกอย่างเงี้ย
ใช
อ่
ไม่เอา
่ใช่
าจริงๆถ้าเกิดคนสูงสูงเนียบเนียบเรียบร้อยเนี่ยที่ ATime มีอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
ชื่อพี่กวง
<laughs> สูงเกือบร้อยเก้าสิบอ่ะหนู
ใช่ป้ายรถเมล์นี่คือชนเพดานเลยนะข้างบนนะคือแบบต้องยืนงอคอไว้ค่ะสูงพอไหม
คน
เออน่าจะเกินไปค่ะ
เปรต
อ่ะไม่ชอบคนที่เอาเปรียบ
ครับ
อย่างเดียวเลยข้อเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่ชอบคนที่เหมือนแบบงงแงงใส่เราอะก็เหมือนแบบว่าหนูทำงานด้วยเรียนด้วยก็คือบอกแล้วว่าไม่มีเวลาให้เพราะเราทำงานเราก็เหนื่อยมากพอแล้วเราต้องมาเหนื่อยกับเธออีกมันก็ไม่ใช่
ถ้าการง้องแง้งคือการเป็นห่วงคือการหึงคือการอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
อืม
ได้ได้ค่ะ
อืม
สามารถเปิดวาร์ปได้ไหมคะคุณไอซ์
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยแซ่บนะหนู
ค่ะ
เธอเป็นคนหน้าสวยนะไอซ์
อืม
โอ้เปรี้ยว
ค่ะ
โอ้ย
โอ้ย อุ้ยเธอเปรี้ยวนะ
ไอ้
เธอไม่ธรรมดานะไอซ์นะ
ไปลองชุดแล้วถ่ายมาขนาดนี้เลยเหรอน่ารักจัง
ถ้าถ่ายขนาดนี้เปิดประตูห้องลองเถอะค่ะ ไม่ต้องปิดไว้หรอกค่ะมีคุณหมอเข้ามานั่งคุยกับเราด้วยนะฮะคุณหมอสวัสดีนะฮะคุณหมอฮะ
อืม หมอโอ๊ตสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับมานั่งอยู่ด้วยกัน
จริงๆถ้าเกิดมีเวลาละลายพฤติกรรมผมว่าคุณหมอน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของเราได้เลย
ใช่แต่กลัวเผาจะไล่คุณหมอออก
สวัสดีครับคุณใบเตย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใบเตยอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้ยี่สิบหกแล้วค่ะ
ทำงานอะไรคะใบเตย
เป็น digital marketing ค่ะ
โอ้
ลูกค้าแน่นเลยไหมช่วงนี้คะ
เรื่อยๆค่ะ
เกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ เป็นความลับ
อ๋อเหรอ
โต๊ะบอลเหรอคะทำไมถึงพูดไม่ได้เนี่ยฮะ
เอส บี โอ เอ นี่คือโสดโปรดจีบหรือหนีแฟนมาหน้าไมค์พูดให้ชื่นใจหน่อยสิครับ
กดโปรจีบค่ะ
นะ
คุณหมอยังโสดอยู่ไหมฮะ
ไม่โสดครับตอนนี้
นะ
คุณหมอยังโสดอยู่ไหมฮะ
ยังไม่โสดครับ
อ๋อ
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ชอบสเปคประมาณไหนครับ
ชอบคนดูแลเอาใจใส่ค่ะมีมารยาทกาลเทศะ
สามคนนี้ได้คุณหมอคนเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับกาลเทศะพี่ไม่มีเลยนะฮะ
เออ ครับผม
ดูแลใจใส่แนะนำบุรุษพยาบาลนะครับ
คุณหมอเป็นคนดูแลไหมไม่ใช่พร้อมด้วยเพราะตอนนี้คุณหมอมีแฟนแล้วแต่คุณหมอเป็นคนแบบดูแล take care ไหมฮะปกติ
ผมว่าวันนี้งานเข้าแน่เลย
ผมเคลียร์ให้แล้วไงว่าคุณหมอมีแฟนแล้ว
รายการนี้เข้ามาทุกคนคือโสด
ใช่
คุณหมอต้องโสดก่อน
หมอจะเดินออกไปเลยก็ได้นะ
ชอบคนที่ดูแลเอาใจใส่มีกาลเทศะใช่ไหมคะ
ดูแล อืม มีอะไรอีกไหมครับ
ขอไม่เจ้าชู้ก็พอค่ะ
แวะมองอะไรอย่างนี้ได้ไหม
มองได้มองได้ไม่เอาแบบคุยลับหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าถ้าขออนุญาตคุยได้ไหมเอาขออนุญาตคุย
อืม <laughs> นี่คนมีมารยาทต้องได้สิ
เออ ใช่ ได้ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวก็พอ
นะ
อ่าเนี่ยข้อความนี้เขาบอกว่าผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษอันนี้เราเราคิดเห็นยังไงฮะ
ใช่ ค่ะ ไม่ได้ไม่ต้องมีผิดหรอกเป็นผู้ชายน่ารักน่ารักก็พอ
คุยแล้วเขินทำไมฮะ เหมือนจีบใครในห้องนี้อยู่อ่ะ
ความในใจอะค่ะอืมพูดเลยมันรูปลักษณ์บ้างดีกว่าแต่งตัวไงบ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค อืม
เกาหลีเกาหลีสูงขาวอะไรเงี้ยค่ะแต่งตัวแบบ
อ๋อ โอป้า
นิดนึงโอป้าก็ดีนะ
ก็ดีนะใช่ไหม
นี่ที่ใบเตยพูดมาคือคุณหมอเลยรู้ป่ะ
ก็ดีก็ดี
ใช่
จริงเหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ได้เห็นหน้าคุณหมอมาไหมครับคุณใบเตย
ใช่
ไม่ได้เห็นเลยค่ะ
บุคลิกที่พูดมาทุกอย่าง
ครับ
ตอนนี้คือคุณหมอคนเดียวเท่านั้น
ครับอันนี้ไม่ได้จะชงเลยนะก็คือเหมือนจริงๆผม
ดูแลเอาใจใส่ได้ด้วยมีความรู้คอยบอกคอยสอนเราได้ทุกอย่างด้วยเอาเบอร์คุณหมอไปไหมฮะ
โอ้โห ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตถามหมอก่อนนั่งเก่งมันหมดเลยเนี่ยไม่เห็นหมอพูดสักคำยังเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอาให้บ้านแตกไปเลยไหนๆปีหน้าไม่เจอหมออยู่แล้วเอาให้แม่งเละไปเลย
เหลือตั้งเดือนกว่าอาร์ตจะเพิ่งสิใช้หมอไปสองคนแล้วนะ ทีนี้ไม่มีเลย พูดถึงเฉยๆว่าคุณหมอเขาตรงกับทุกอย่างจริงๆมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมสูงสูงต้องประมาณไหนเดีย
อืม
ร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นก็พอค่ะ
สูงประมาณ
อ่า
ใบเตยสูงเท่าไหร่อ่ะ
ผู้ชายสูงร้อยหกสิบสี่ค่ะ
คุณดีอยู่
ถ้าเจอแบบเนี้ยใบเตยให้คะแนนแบบว่าเพิ่มเลยเป็นคะแนนแบบที่ดีมากๆเลย
อืม มีสายอาชีพไหนเป็นพิเศษไหม
อ่าสายเที่ยวแล้วกันสายเที่ยวสายคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สายเที่ยว อ๋อแบบท่องเที่ยว
ไม่แต่ชอบถ่ายรูปใช่
คุณหมอคาเฟ่ทางนี้ถนัดไหมฮะ
ไม่ค่อยครับ
เริ่มปฏิเสธไปแล้วหมอจะเดินออกไปเลยก็ได้นะ
ไอจีลงเพียบเลยนะทำไปเลย
ใช่อย่าเอาลูกชิ้นจากที่นู่นมาฝากผมได้เลยนะ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าทุกวันนี้นี่ผมก็ต้องเดินหลบกับดักระเบิดทุกวันอยู่แล้วนะ
เน้นเที่ยวเป็นอะไรแบบทะเลหรือว่าไปเที่ยวภูเขาอะไรแบบนี้
อืม
เป็นทะเลกับภูเขาก็ได้ค่ะชอบทั้งคู่เลย
ชอบไปที่ไหน อ๋อ
บิกินี่อะไรอย่างงี้พูลวิลล่า
นิดนึงพูลวิลล่าละกัน
หนึ่ง โอเค
โอ้ หมอตาโตนะฮะ
งานเข้าแน่
เปิดวาร์ปก่อนไหมล่ะหมอแล้วค่อยคุยต่อเอ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อเฮ้ย
โอ้ ใบเตยเธอโสดได้ยังไงอะเธอน่ารักขนาดเนี้ย
ใช่น่ารักเลยหูหุ่นดีมากใบเตยขอชมเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนดูแลตัวเองแบบชอบเข้าฟิตเนสอะไรอย่างนี้เหรอใบเตย
โอ้โห
ไม่ค่อยค่ะแต่ว่าชอบ
เออโทษครับ
ไม่ค่อยละหมาดทรงนี้ได้ไงอ่ะ
อกหักไง
อ๋อ
รูปที่ลงอะไร Be the Sunshine เลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ยดีมากๆเลยอะใบเตย
ใช่
แม่งดูแคปชั่นเร็วด้วย
ใช่ใช่รักสัตว์ด้วยเหรอคะ
ชอบน้องหมาค่ะมีน้องหมาหนึ่งตัว
โอ
อื้ ม
คุณหมอพอจะเห่าได้ไหม
ไอ้อันไอ้อันเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ขอโทษครับคุณหมอครับโทษครับ
เราก็เกือบบู๊ออกมาเลย
อ๋อ
อยากไปทะเลสามวันบิกินี่กี่ชุดจ๊ะ
สามสี่ชุดละกัน
นะ
เราชอบตัวนี้เราสามารถ request ได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้นะ
ให้เลือกให้เลย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อันไอ้อัน
มือมันสั่นนะกด
โอ้มือสั่นถึงก็กดสวิตช์ลงไปอะฮะ
มือสั่นเลย ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเอ๊สายสุดท้ายในชั่วโมงนี้แล้ว กูรับดีไหมวะไม่น่าเนาะกูเห็นเซอร์ไพรส์มาสองคนแล้วนะโอเคลองดูหมอ
ชื่อแปลกๆคุณพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
โอเคโอเคโอเคคุณละพิมพ์มั้งเนาะ
นี่ใช่พิมพ์ภรรยาพี่โบเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะ
เหรอ เอาไอจีมาดูก่อนมา
<laughs> ผมไปเนียนๆเลย
ไม่เนียน
พิมพ์อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดปีค่ะ
สามสิบเอ็ดนะทำงานอะไรอยู่ครับ
นี่
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประกันค่ะ
ช่วงสิ้นปีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องคอยโทรตามด้วยเนาะคุณคะอ่าพอดีประกันหมดแล้วค่ะต่อเลยไหมคะหรือว่ายังไงดีคะ
อืม อยู่บริษัทที่ขึ้นต้นด้วยทีป่ะครับ
หรือว่าเอครับ ใครอยากทำประกันนี่คือสามารถติดต่อได้เลยไหมคะ
ยินดีค่ะ
สรุปมาหาเพื่อนหรือว่ามาหาลูกค้ากันเนี่ย
โอ้ยอย่างหลังจังเลยอะ
ไม่เป็นไรหาเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวลูกค้าค่อยว่ากันทีหลังสเปคของคุณพิมพ์หน่อย
เออ
ใส่ใจ take care แล้วก็ง้อเราในวันที่เรางอแงแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ มีอายุกว่าเราหน่อย อยมีภาวะความเป็นผู้นำให้คำปรึกษาเราได้ในวันที่เราแบบไปต่อไม่ถูกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมหรืออายุอาจจะไม่ต้องมากแต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะให้คำปรึกษาได้ก็โอเคอยู่เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ไม่ชอบเลยล่ะครับพิมพ์
เอาเปรียบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินข้าวแล้วไม่เลี้ยงไม่แชร์อย่างนี้เหรอ
อ่าประมาณนั้น
แสดงว่าเจอแบบนี้มา
เออ
อื
ใช่ใช่ค่ะก็เจอมาแบบนี้
ม
โบนัสพิเศษไหมครับถ้าแบบว่าเออคนนี้เข้ามาน่าจะโอเค
อืม
เป็นคนไม่ไม่ค่อยซีเรียสค่ะใครก็ได้ที่คุยแล้วถูกคอแล้วก็เข้าใจแค่นั้นก็พอละค่ะ
อ๋อ
อืมที่เหลือสร้างด้วยกันได้เนาะ
ใช่
โหดีจังเอาเปิดวาร์ปได้ไหมคะโอ้น่ารักเลย
ครับ อืม
ผมว่าต้องมีคนอยากทำประกันกับคุณพิมพ์เยอะมากแน่ๆแน่ๆนะฮะตอนนี้
มีมาแล้วมีมาหลายคนเหมือนกัน
ยินดีค่ะยินดีให้ความปรึกษาค่ะมีอะไรอยากแนะนำก็เชิญเข้ามาได้เลย
สรุปมาหาเพื่อนหรือว่ามาหาลูกค้ากันเนี่ย ขอให้มีเพื่อนใหม่
<laughs>
ได้
ไวๆเนี่ยเข้าไปคุยกันเยอะๆนะครับ
ครับพิมพ์
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ